สวัสดีค่ะ ป้าแก้วก็พามาชมบรรยากาศรถสวนของป้าแก้วนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เทคนิคป้าแก้วนะคะ คุณลุงยังไม่มาช่วยป้าแก้วค่ะ คุณลุงยังใส่บาตรอยู่รอใส่บาตรนะคะ ทุกคนป้าแก้วก็จะมาอ่าวันนี้เช้าก็จะมารดผักอ่าแปลงนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ซึ่งแปลงนี้ป้าแก้วขายไปแล้วค่ะยี่สิบโลนะคะ เออประมาณ ประมาณยี่สิบโลค่ะ แปลงนี้นะคะ ป้าแก้วขายโลละยี่สิบบาทนะคะในในสวนค่ะอ่าพี่ๆน้องท่านไหนอยากกินก็มานะคะ ที่สวนป้าแก้วนะคะ ทุกคน <coughs> มาหลังบ้านเลยค่ะ เพราะป้าแก้วจะอยู่หลังบ้านนะคะเพื่อนๆค่ะผักกาดหินโตหมดแล้วกินหมดแล้วค่ะผักกาดหินนะคะผักกาดหินป้าแก้วมาปลูกนิดเดียว พอได้กินนะคะ กินทุกวันก็เลยหมด ตอนนี้ก็จะเหลือแค่เป็นผักกาดเขียวนะคะ ทุกคนค่ะ ผักกาดเขียวกับคะน้ากำลังโตนะคะ ทุกคน นานเทคนิคในการรดผักป้าแก้วเห็นไหมคะ ป้าแก้วใช้ให้นาง อ่าโปรยน้ำลงไปในผักเองนะคะ ทุกคนป้าแก้วใช้ยางไอ้ตรงนี้นะคะ ใช้หัวฉีดนะคะ มาพ่น ตรงนี้จะดีมากเลยค่ะ ทุกคนและประหยัดน้ำด้วยค่ะ แล้วป้าแก้วก็จะพามาชมบรรยากาศตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นหอมแดงป้าแก้วเริ่มมาเรียนทดลองปลูก อ่า หอมแดงนะคะ ทุกคนค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นหอมนะคะ หอมแดงเหมือนกันนะคะ ทุกคน เออป้าแก้วจะพาพี่พี่น้องชมบรรยากาศ ในสวนครัว หลายหลากหลายอย่างหลายชนิด <coughs> ส่วนในโซนนี้นะคะ ทุกคนค่ะเนี่ยเห็นไหม ผักเล็กๆน้อยๆตรงนี้จะเป็นผักกาดขาวปลีนะคะเพื่อนๆผักกาดขาวนี้ก็มีความ อร่อยนะคะ เนี่ยแปลงนี้นะคะก็จะเป็นนางกำลังจะโตนะคะ ทุกคนนางกำลังเริ่มโต ป้าแก้วก็จะพามาดูอีกในโซนนี้นะคะ ทุกคนในโซนนี้ นี่ไงคะ ก็จะเป็นหอมแดงนะคะ ทุกคนค่ะหอมแดง หอมแดงแล้วก็จะเป็นต้นผักชีเนี่ย มีผักชีมีต้นกุ้ยช่ายนะคะ อ่าต้นหอมนะคะ ทุกคน อ่าต้นหอมต้นกุ้ยช่าย ผักกาดเขียวนะคะ ผักกาดแก้วไม่ขึ้นค่ะทุกคน แล้วก็คะน้ากำลังจะโตนะคะเพื่อนๆป้าแก้วพาพี่ๆน้องมาชมบรรยากาศในสวน มารับมารับความบริสุทธิ์นะคะ อากาศบริสุทธิ์ในสวนวันนี้โอ้โหอากาศดีมากเลยค่ะทุกคน อากาศดีจริงๆค่ะ มันจะมีความหนาวเหน็บนะคะเพื่อนๆค่ะเย็น เย็นนะ เออเย็นมากๆเลยป้าแก้วก็เลยพามา ชมผักยามเช้านะคะตอนนี้เขาอยู่เวลาที่หกโมงกว่านะคะเพื่อนๆหกโมงกว่าแล้วนะคะ นี่เช้าวันอาทิตย์ค่ะทุกคน เช้าวันอาทิตย์ที่สิบเก้าเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ใครต้องการผักมาเลยค่ะ ที่สวนป้าแก้วกับลุงนะคะ ลุงเหลือนะคะ ทุกคนบ้านบ้านลุงเหลือเนาะ ตรงนี้จะเป็นคะน้าป้าแก้วกำลังโตนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ คะน้ากำลังจะโตเลยค่ะเพื่อนๆนางอยู่ที่ประมาณลงแปลงนี่อยู่ประมาณที่เจ็ด แปดสิบวันวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยแปลงนี้นะสิบวัน เนี่ยค่ะ แปลงนี้สิบวัน ตรงนี้สิบสามวันแล้วค่ะ แปลงนี้เนาะ ได้สิบสามวันคือนางกำลังจะโตเลยค่ะ อันนี้คือคะน้านะคะ ทุกคน ในโซนนี้ก็จะเป็นผักกาดเขียว นู่นป้าแก้วใช้ นะคะ สายยาง ปล่อยน้ำเป็นรอยในอากาศนะคะ ให้เขาลง แล้วในโซนนี้ก็จะเป็น ผักกาดเขียว เขียวปลีเขียวผักกาดดองนั่นแหละค่ะ แต่ป้าแก้วเก็บขายไปเมื่อวานเนี่ยได้ยี่สิบโลนะคะ ทีละ อ่าไปส่งตามบ้าน <coughs> ในแปลงที่ว่ามันหายไปนี่ไงคะ ตรงนี้ที่ให้หายไปเดี๋ยว ป้าแก้วขายประมาณยี่สิบโลนะคะ ทุกคน ก็จะเหลือต้นให้ ป้าแก้วปลูกถี่ค่ะ ลืมไปว่านางจะต้องตีเขาเรียกอะไรอะ โคนของนางจะใหญ่เนาะป้าแก้วลืมตรงนั้น ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ที่เข้ามาชมในสวนป้าแก้ว เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ขอบคุณมากมายเลยค่ะ ขอให้พี่ๆน้องๆทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆกันนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ